วันนี้ไปเที่ยวไหนคะ ไปงานอะไรนะ งานแต่งเหรอ
ไปงานแต่ง
เหรอเดี๋ยวชุดหมุนหมุนให้ดูหน่อยได้ไหมหน่อยนึงนะ
มันมีสิทธิ์ทำเหมือนบิงไบดิ
ชุดสวยเหรอวันนี้ ไหนพี่มิกชุดแต่งตัว ไปงานแต่งอืม
แต่งตัวเป็นวัยรุ่น เป็นวัยรุ่น
แล้วแม่บอก
เป็นซอมบี้เหรอ ซอมบี้ต้องกินอะไรเป็นอาหาร
กินข้าวระวังชนฟาง
ซอมบี้ทำไมไม่น่ากลัวเลย
กินโซดาดีกว่า
ซามากะเตะ
อืออืออือ แต่เปิดไม่เป็นว่ะ โอ้ยมันก็ใหญ่เกินน่ะ
ใหญ่ๆเลย
เปิดโซดาให้ป้าดิ เปิดโซดาให้